สวัสดีครับก็พบกับผมนะครับเซียนใหญ่ไส้แตกนะครับผม วันนี้นะครับผมวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันศุกร์นะครับผมบอลก็อาจจะ เล็กน้อยนะครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับไปดูบอลกัลโช่เซเรียเอนะครับผมห้าทุ่มครึ่ง ระหว่างอูดิเนเซ่กับเวเน เชียนะครับผม คู่นี้เท่าที่เจอกันมานะครับผม สี่นัด สี่นัดนะครับเป็นเวเนเชีย ชนะหนึ่ง เสมอหนึ่ง แพ้สองครับผม ผลงานของอูดิเนเซ่นะครับผม ในบ้านนะครับสามนัดหลังสุดนะครับเสมอยูเวนตุสสองประตูต่อสอง ชนะอัคโคลี่สามประตูต่อหนึ่ง แล้วก็อุ่นเครื่อง ชนะเอมโปลี หนึ่งศูนย์ ครับ อันนี้คือผลงานในบ้านนะครับ ส่วนทีมเยือนเวเน เวเนเชียนนี้เอ่อสามนัดหลังสุดนี้ ทีมเยือนนี้แพ้นาโปลี สองศูนย์ นะครับ เสมอโกนิงเก้นและก็ชนะเทเวนเต้ สองนัดหลังสุดนี้เป็นเอ่อกระชับมิตรนะครับ โดยรวมในวันนี้นะครับผม อูเดเนเซ่เสมอเกมแรกที่พบกับยูเวนตุสทั้งๆที่พวกเขาเสียสองประตูก่อนกำลังใจดีมากครับ ส่วนเวเนเวเนเชียนี้ฟอร์มหลังห่วยมากครับฟันธงอูเดเนเซ่นอกจากนี้เวเนเชียไม่ได้ประตู สามประตูเกมหลังติดทุกรายการ เกมนี้ดูแล้วอูเดเนเซ่น่าจะ ดีกว่า เป็นอย่างมากครับ หนึ่งลูกมีแน่ครับผมลุ้นเม็ดสองเอานะครับ ไปกันเลยครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ